สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผม พี่น้องที่อยู่นอกอยู่นา ทุกๆคนนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ดวงชนะแชนแนลว่าได้ไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม ไปบ่ได้แล้วครับผม เบิ่งครับผมพี่น้อง บรรยากาศ แต่ว่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งโลกสีขาวครับผมพี่น้อง เคยเห็นบ่โลกสีขาว พี่น้อง ขาวอากลากเลยครับผมพี่น้อง มาด นี่ครับผม นี่แหละเขาเอิ้นโลกสีขาวของแท้ครับ ขาวสุดหูสุดตานะครับผม นี่โลกสีขาวคือหิมะตกครับผมพี่น้อง ป๊าด นี่บรรยากาศ ประมาณ -3 องศาครับผมพี่น้อง -3 -4 องศาครับ นี่ครับผม เลยเห็นบรรยากาศดี เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมพี่น้อง ป๊าด เป็นไงครับผมพี่น้อง ประเทศนี้มีฮอดโลกสีขาวด้วยครับผม พุ้นนะ กำลังตก กำลังลงโปรยๆอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ หนาวแล้วครับผมพี่น้อง เข้าหนาวแล้ว บ่ได้ไปหาอยู่หากินหรอกครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศ ครับผม คลิปนี้ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับ หนาวครับผมพี่น้อง